นี่
เยี่ยมเก่งมาก
อุ้ยอะไรชน
โอ้ยมันใหญ่ๆอะดีแล้วลูก จะได้เห็นอ่ะ เขียนตัวต่อไป
นี่ใหญ่ใหญ่จะได้เห็นไกลๆ
ค่ะ เก่งค่ะ
อันนี้จะสูตรมันแบบนี้เลย
ใช่ใช่โอ้ยเหลืออีกแถวเดียว เลขห้า อ่ะ เหลืออีกสามตัวเองอ่ะ ตรงหรือยังคะ ตรงเลขห้าบนยัง เก่งมาก ถูกต้อง เก่งค่ะลูก ถูกแล้วถูกแล้ว
อืม
ใช่เหลืออีกตัวเดียวแล้ว เดี๋ยวแม่จะบอกป้าป๊า
อืม
เยี่ยม very good.